โอ้ใหญ่งามดีพี่น้องเอ้ยฟักทองฟักทองมะอึเนาะสุดยอดพี่น้องเอ้ยสองต้นสองต้นแต่ละขุมเนาะอันนี้ขอบเขตที่ว่าบ่าวบุญนำได้ซักได้นี่ซักแล้วก็ใส่เนาะก็บ่ฮู้เขาจะว่าเป็นหญ้าแหละนี่เป็นเบี้ยกล้วยป่าเนาะนี่เนาะโอ้นโอ้สุดยอดสุดยอดมันจะลามขึ้นตามทีแล้วเนาะนี่พูนฟักทองโอ้เบี้ยหมกแตงใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยงามนี่เดี๋ยวอนามัยเนาะอืมโอ้ถ้าผสมมาเป็นตาบงแล้วบ่ซ้ำนี่นะฮะเป็นตาขยายพันธุ์แล้วบ่นี่พอดีเนาะพอดีโอเคบ่าวบุญนำจะขยายพันธุ์เอาก็สบายดีท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เฮาอยู่บ้านพี่น้องเผ่าตองเหลืองคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะถือว่าปากกะซีแฮมๆเนาะตื่นเช้าเนาะอ๋อโธ่ไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อากาศดีดีฝนตกพี่น้องเอ้ยจะพาไปเบิ่งบรรยากาศในยามเช้าเนาะว่าเกี่ยวกับผลปลูกเนาะของอ่าบ่าวนูนและสาวลีเนาะจะเป็นจังไดเนาะเพราะว่าพิเศษเนาะมามื้อนี้ก็มีหลายซองมาเนาะก็คือว่าพิเศษก็มีซองแม่บ้านเมืองเพียงเนาะพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเข้าไปติดตามและให้กำลังใจอ่าซองน้องเพิ่นได้เด้อก็คือว่าเพิ่นได้ตั้งอกตั้งใจมามาช่วยเหลือพี่น้องเผ่าตองเหลืองคือกันเนาะมาเฮ็ดหลายๆกิจกรรมเนาะมาครัวอยู่ครัวกินอ่ามาใส่ข้าวให้เนาะแล้วก็มาเฮ็ดห้องน้ำมาปล่อยปลาหลายๆกิจกรรมถือว่าเพิ่นมาช่วยกันอย่าลืมเข้าไปติดตามให้กำลังใจนำกันได้เด้อไปต่อไปบ่าวบุญนำจะพาไปเบิ่งบรรยากาศในตอนเช้าตอนนี้ฝนตกบ่าวบุญนำก็จะโอ้ดีใจเนาะว่าจะได้ปลูกเบี้ยมะเขือแด่อาจจะได้เฮ็ดกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งกันเนาะอ่าตอนนี้แม่บ้านเมืองเพียงเฮาก็นึ่งข้าวเนาะเป็นจังได๋สบายดีเด้อ
สบายดี
อ่าท่านผู้ชม
นึ่งข้าวเช้า
สาวผู้สอนเพิ่นก็ยังนอกอยู่เนาะ
นึ่งข้าวเช้าให้น้องฝนตกไฟก็ดังยากหน่อยนึง
อ่า เลย อืมแม่นๆอ่าสู้ๆเด้ออย่าลืมเข้าไปติดตามให้กำลังใจอ่าซองน้องเพิ่นเด้อเป็นภาษาไทยเนาะอ่าแม่บ้านเมืองเพียงเนาะโอ้ไปไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆข้างกันเนาะนี่ พูนแม่เฒ่าบุกำลังตื่นแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็มามาค่ำบ่แม่นมาค่ำเนาะมันก็ อ่าไล่เวียกได้ก็เลย ยังบ่ทันได้แจกเครื่องแจกอีหยังเนาะแม่เฒ่าบุเพิ่นก็แต่เฮาก็ได้ซื้อมุ้งซื้ออีหยังแล้ว พอเฒ่าพ่อเฒ่าจันทร์คือกันเนาะ ไป ต่อไปนี้เฮาไปเบิ่ง อ่า บรรยากาศในตอนเช้าเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอัน มันแดงเนาะที่บ่าวบุญนำได้เอามาเนาะก็เลยว่าจะได้ปลูกกัน มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยโอ้ผลผลิตก็งามงาม อ๋อ เดี๋ยวอันนี้มันยังนี่ใหญ่ปานนี้ละ ยายมื่นได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อยาย โอ้อันนี้เป็นฟักทองเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่แล้วฟักทอง นี่ โอ้ งามงามแบบธรรมชาติพี่น้องบ่ได้ใส่บ่ได้ เติมบ่ได้แต่งอีหยังเลย พุ่นพุ่นก็ใหญ่ละ นี่อันนั้นก็ฟักทองคือกัน นี่ มื้อนี้เบิ่งกันแบบยาวๆเลยพอละปลูกเนาะมื้อนี้เนาะฝนตกได้เนาะอันนี้ก็เป็นฟักทองคือกันเนาะนี่ ไป ขอย่างพี่น้องเอ้ยมันมื่น ไป ปาโถมื่นเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็จะเป็น แน่น มักหัวใจหลักเนาะมักเพชร อู้ ถ้าผสมมาเป็นตาบงแล้วบ่ซ้ำนี่นะฮะเป็นตาขยายพันธุ์แล้วบ่นี่พอดีเนาะ พอดีโอเค บ่าวบุญนำจะขยายพันธุ์ จะเอาไปบุ้งไปบงเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผักกาดเนาะ แน่เห็นบ่ อ่าเมื่อวานนี้ตัดไปให้บานุ่นกินสาวลี อ่าให้ทุกคนเนาะเฮาเฮ็ดให้เขาเจ้ากินได้กินแล้วพี่น้องคาบนึงเนาะวานนี้เนาะ ก็ถือว่าเขาก็โอเคแล้วเด้โอ้ สลีข้าวโพดก็งามแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ นี่อันนี้เป็นส่วนขัวเนาะ เป็นผัก เนี่ยผักหอมเนาะ พุ่น นี่ อันนั้นก็เป็นกกผักเน่า กับพระได้แตกตาเถอะเนาะนี่ มาฟังไว้สองขุม อันนี้เป็นผักหอม อันนี้ก็จะเป็นผักบงหรือว่าผักบุ้งเนาะนี่ โอเคเด้เริ่มสิ อ่า คิดทุกอย่างให้เขาเจ้าได้กินให้เขาเจ้าได้หัว อ่าสิ่งนี้เป็น เฮ็ดแล้วมันได้กินนะ นี่ ทุน บ่าวบุญนำจะไปปลูกอันเป็นสวนมะเขือเนาะต่อไปเนาะถึงเนาะ ปลูกเมิดเนาะแล้วอยู่เทิงพุ่นจะใส่เขาให้ ไปไปเบิ่ง สลีเด้เนาะ ตื่นแล้วบ่สาวลีนี่เนาะฝนตกโอ้นี่ท่านผู้ชมแน่สลีงามฝนตกมางามๆเนาะนี่เห็นบ่งามขนาดเลยเห็นบ่ท่านผู้ชมอืมอ่อนสอนเนาะผลปลูกผลปลูกพี่น้องเลยนี่ฝนตกลงมางามงามพี่น้องเลยนี่สุดยอดสุดยอดไปคอยเบิ่งบรรยากาศนำกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะป้าจังซี่แหละนี่เขาเจ้าใกล้จะได้กินแล้วมายังไปเนาะบรรยากาศตอนเช้าฝนตกปล่อยลงมาพี่น้องเลยดินดำน้ำซุ่มดีพี่น้องอ่ะเบิ่งบริเวณรอบสงไก่เนาะโอ้นอันนี้ก็เป็นมันเทศเนาะมันเทศมีสาลีผมได้ท่านผู้ชมถือว่าอยู่เทิงๆพุ่นเนาะเราจะใส่ข้าวให้นี่ใส่ข้าวให้เนาะเขตนี้เราจะใส่อันมะเผ็ดแล้วก็ส่วนเบื้องนั้นพุ่นเนาะใส่มะเผ็ดเป็นส่วนเผ็ดอ่าอันนี้คือบรรยากาศโอ้จันบุญยูเอิญฮู้เฮ้ยบ่ไปเลาะเบิ่งสวนมาหนึ่งก่อนสิบแปดเจ็ดเนาะท่านผู้ชมเนาะไปไปเบิ่งต่อเนาะเอ้ยยะโอ้หมื่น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 โอ้บ่อนูนถือว่าบ่ได้ฮือเนาะแต่ก็ใส่สลีไปเลยนี่คักเริ่มงามแล้วเด้พี่น้องงาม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 ขึ้นไปแล้วเนาะไป ไปเบิ่งเลย เงินสาลีเฮาก็บ่ได้ตั้งเทื่อเนาะ เพิ่นว่าอยากตั้ง อยู่เขตนี้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ พู้นเงินเพิ่นน่ะ ตอนนี้เขาเจ้าเอาอัน หยังเกาะ แพบัตรเนาะ ไว้ก่อน นี่สาลีอยากเฮ็ดห้องน้ำอยู่นี้อ่า แล้วก็เฮ็ดเฮือนอยู่นี้เนาะ มันสาลีเพิ่นต้องการ ตอนนี้ก็รอๆเนาะ รอท่านผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วย แล้วเราก็จะจัดการเฮือนให้เพิ่นเนาะ <coughs> อันนี้มันสลีสลีบานเฮาได้พี่น้องเอ้ยนี่ สลีบานสลีกินเฮานะ เนาะอันนี้นะเนาะประเภทนี้เนาะ ที่ว่าเราเอามาให้สาลีตัวนั้นเนาะเพิ่นปลูกเองนั่นนี่ ตื่นแล้วบ่เนาะ ท่านผู้ชมถือว่า เขาเจ้ายังบ่ตื่นเนาะเราก็จะบ่ได้ปลุกเขาเจ้าเนาะ นี่ อันนี้เป็นสลีอัน สลีกำพี่น้องเอ้ย สลีกำเนาะ แม่นหมดเลยแค่นี้ โอ้อันนี้มันเห็นบ่ สลีกำทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย นึ่งกินแซ่บแซ่บนี่ต้องเป็นน้องเต้านี่ปลูกนี่ ลายคุ้มเลย น้องเต้าน้องยง นี่เบี้ยหยังนี่เนาะ ล้วนแล้วแต่เป็นของปลูกของฝังหมดพี่น้อง พุ่น บ่อดกินแล้วน้องสาวลีคอยบัดนี้ เขตเทิงนี่จะเป็นสลี อ่าประเภทสลี ข้าวกำเนาะสลีดำหั่นนะพี่น้องเอ้ย อ่า เห็นบ่ อืม โอ้ท่านผู้ชมนางสาวลีนี่ดุมันเลยไหมบ่นี่กองไว้หมดละแนะนำเราได้อันนั้นแท้โอ้วางอาทิตย์แล้วเนาะก่อนที่บ่าวบุญนำจะออกไปบ้านเนาะบ่าวบุญนำได้บอกว่าลีถ้ามันหกนะพากันเสียหญ้าเด้ออ่าก็บอกน่ะเนาะบอกซับซับซับบอกให้อันนี้ตามหุ่นตามอีหยังนะนี่เราก็ซับหมดเลยนี่ซับหมดนี่หญ้าเล็กหญ้าน้อยเราซับหมดเลยเนาะนี่อืมอันนี้เป็นเผือกเนาะส่วนเผือกเขาได้นี่เห็นบ่เริ่มป่งเลยอืมป่งเริ่มป่งเริ่มงามละ <coughs> อืมอืมต้นกล้วยเขาก็เริ่มป่งแล้วอืมต้นกล้วยเนาะเริ่มป่งแล้วไปพุ่นเลยเด้อเนาะโอ้เผือกของป่งไล่แล้วงามแล้วพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ก็แม่นเนาะนี่นี่ก็แม่นอันนี้ก็แม่นเนาะเผือกเนาะแท้จริงแล้วเผือกเฮานี่ก็ออกบ่ออกหลายพี่น้องเอ้ยหรือว่ามันบ่ทันป่งบ่นี่นี่ก็แม่นอยู่นี่บ่กำลังงามเนาะกำลังแม่นออกนี่อันนี้ก็แม่นอืมบางอันก็กำลังแม่นเนาะพี่น้องเนาะนะโอ้มันกำลังออกเดี๋ยวบ่าวนำก็บ่ได้เลาะเบิ่งจักเทื่อแท้ๆออกมาไปเลาะเบิ่งกันนี่โอ้ท่านผู้ชมมันกำลังออกนี่เนาะนี่กำลังแม่นเนาะเขาเจ้าบ่ให้จี้เลยจี้แล้วมันหาดเนาะนี่อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่นนี่ท่านผู้ชมนี่แล้วก็อันนี้เนาะนี่โอ้ยกล้องของบ่แจ้งเนาะพี่น้องเนาะเสียดายมีกล้องโกโปรเนาะถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้เนาะตอนนี้บ่าวบุญนำก็ได้ใช้โทรศัพท์เนาะไม้กันสั่นก็ยืมไม้กันสั่นของจานบุญยูพี่น้องเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเผือกโอ้ออกลายแล้วออกลายแล้วอืม ອອກແທ້ ໂອເຄ ໂອເຄ ໄດ້ກິນ ໄດ້ກິນແທ້ ບໍ່ຢ້ານລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ສາລີນີ້ມັນ ໂອ້ ຍອມຮັບເນາະ ອືມ ໄປ ຕໍ່ ອືມ ເຜືອກลุ่ມ ອອກໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາລີเดี๋ยวนั้นเนาะ อู้ สาลีงาม พูน สาลี สาลี อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย พูน โอ้ งามสุดยอดเลย บ่เว้าเลยเนาะ อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย สองต้น สองต้น แต่ละขุมเนาะ อันนี้ขอบเขตที่ว่าบ่าวบุญนำได้ซักเด้นี่ ซักแล้วก็ใส่เนาะ งามแล้วเนาะ โอ้ย ดีใจ ดีใจ มีอยู่อันกินแล้วพี่น้อง พอต้องเรื่องค่อยนี่ พุ่นนะ สาลีนะ ฟันฟันแล้วก็กองไว้ กองไว้ ความลำบากของบ่าวบุญนำที่จะนำพากะเริ่มจะหมดลงหมดลงแล้วเนาะ เพราะว่าบ่าวบุญนำได้สอนเขาทุกอย่างละ และทุกอย่างที่เราสอนนี่ เขาเจ้าก็เป็นเนาะ สอนแล้วบ่แม่นว่าเขาสอนแล้วเขาสิบ่เป็น สอนแล้วเขาสิบ่เฮ็ด เราลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง จนเขาได้กินเนาะ จนเขาได้ฮักเนาะว่า สาลีเฮาสิออกมาเป็นห่วงงามบ่เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เกลี้ยงเอิดเติดเลยแม่ สาลีค่อยนี่ พูน คักแล้ว คักแล้ว พูนน่ะ สับออกหมดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ พูน โอ้ หมักแตงลาย เห็นบ่ นี่ พูน หมักแตงลาย หมักแตงไทยเนาะ นี่ อันนี้ก็แม่นละพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยว <coughs> เอาน้ำจะอนามัยก่อนเนาะ ตัวนี้ มันอยู่ความเสี่ยง เพราะมันมีหญ้าหลาย เดี๋ยวเขาสิฮู้ เขาบ่ฮู้เขาจะว่าเป็นหญ้าแหละ นี่เป็นเบี้ยกล้วยป่าเนาะ นี่เนาะ โอ้ เป็นจุ่มเลยพี่น้องเอ้ย บ่เป็นห่วงมัน ต่อไปนี่เขาจะจัดการเอง ผลปลูกของพวกเราพี่น้องเอ้ย ต่อไปมันก็จะลามออกแล้วก็เป็นหมากแล้วบัดนี้ เกินมักแตงให้ จะพาเขาจะเอาไปขายเด้อเนาะ อันนี้เป็นส่วนมักแตงบ่ได้พี่น้องเอ้ยแค่นี้นะ บ่ แม่นบ่ คนอยู่ลุ่มก็แม่นหมดนี่ เบิ่งเด้อนี่ แม่นบ่อันนี้เนาะ อันนี้ก็แม่น อยู่ลุ่มหุ่นก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่บัดมันออกมาแล้วก็เป็นนั่นหมดเลยเห็นบ่หันก็แม่น อันนี้เป็นเบียร์กล้วยเนาะเดี๋ยว ย่างขึ้นมาตุ่มหน่อยนึงซาลีจะจัดการเองเนาะ นี่ นี่ก็แม่น โอ้สุดยอดสุดยอดซาลีนี่ค่อยนี่ นี่ โอ้ เบียร์หมักแตงใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย พี่อันนี้นะ โอ้ มหาใหญ่เลยพี่น้อง พุ่น โอ้งามเลยงามเลยงามเลยเดี๋ยว อนามัยเนาะ อืม นี่จังซี่แหละท่านผู้ชม ปลูกแล้วต้องปลูกให้มันได้กินจังซี่แหละ ให้มันงามจังซี่แหละ เนาะเห็นบ่งาม มักแตงไทยเฮาอันนี้นะ โอ้ยงามเด้พี่น้องเอ้ย ไป ไปเบิ่งต่อเนาะพี่น้องเนาะ มีบริเวณป่าเนาะ โอ้ยโอ้มื่นพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งฟักทองเฮาใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะ ขอบเขตนี้จะเป็นหมักแตงหมดเนาะนี่ หมักแตง คนอันนี้ตัวที่บาวบุญนำได้ว่านนี่เนาะ ว่านพุ่นว่านพีเนาะ ตกพุ่นตกพี อืม โอเคเห็นบ่โอ้ <coughs> ตกบนนั้นก็ออกบนนั้น ภูมิใจเนาะ นี่ โอ้ เขตลุ่มนี่โอ้ฝนตกเด้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแล้วมันไล่มาลุ่มพี่เด้เนาะ เห็นบ่โอ้โธ่พุ่นน่ะมันสวนมักแตงหมดเลยพุ่น มักแตงหมดเลยพี่น้องนี่เนาะอันนี้มักแตงหมดเลยนี่ อันนี้บอนที่เขาเจ้าปลูกเป็นคุ้มอันนี้ ตัวนี้นะเนาะ อันนี้บอนบ่นำว่านเองเนาะ ว่านมันไล่ลงมาลุ่มพี่น้องเลย <coughs> อืมโอ้ยไปไปเบิ่งพูนฟักทองงามไวโตเร็วพี่น้องเอ้ยพูนโอ้สุดยอดสุดยอดมันจะลามขึ้นตามทีแล้วเนาะนี่พูนฟักทองโอ้สวนสาลีนี่พูนอันนี้มันฟักแตงมันเนาะ <coughs> โอ้ยเป็นไอพี่น้อยนี่โอ้ใหญ่งามดีพี่น้องเอ้ยฟักทองฟักทองมาอึเนาะนี่อันนี้มันแตงหมดอันนี้โดยที่บ่าวบุญนำได้ว่านหุ่นว่านไปน้ำหมดแล้วเนาะหุ่นออกมาพี่ได้พี่ครับเฮ้ยทั่วมันจะเป็นเครือหมดเลยเนาะโอ้ฟักทองนี่บ่เกินอ่าอาทิตย์บ่เกินเดือนหน้าเนาะถือว่าจะลามไปทั่วเลยแค่นี้บริเวณนี้เนาะนั่นก็แม่นบ่าวบุญนำจะเฮ็ดสร้างสร้างของกินให้เขาปีหน้านี่อ่าเก็บมันผลปลูกไว้เนาะฮอดหาเขาเจ้ากินบัดช่วงฤดูฝนเนาะบ่เขาเจ้าไปใส่เนาะเนาะอันนี้ก็เป็นฟักทองแหละพี่น้องเลียนกันไปถึงพุ่นแหละถึงพุ่นแหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นหมักแตงเป็นสาลีนี่ยังหลายๆอย่างไปรับชมกันเนาะนี่ท่านผู้ชมอืมหมักแตงเนาะนี่โตที่ว่าบาบุนำได้ว่านเนาะเห็นบ่คลิปหนึ่งบาบุนำอ่าภาษาเราถึงเนาะภาษากมุเฮาว่าตึรนะพี่น้องเอ้ยบาบุนำตึรตึรนะเอ้ยจังซี่แหละออกหมดละแม่อันนี้มันหมักแตงหมดแล้วอันนี้นะออกทั่วกลางให้เลยพี่น้องเอ้ยนี่หมักแตงลายเกลกลเนาะนี่อันนี้ก็แม่นหมดแล้วนี่หมักแตงเห็นบ่โอ้คัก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 นี่นี่โอ้ออกดีออกดีหุ่นนี่ทางแคบมีก็แม่นหมดงามเลยหุ่นหมักแตงเนาะหุ่นอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ก็หัวซ้ำซ้ำก็ได้กินแล้วนะพี่น้องเอ้ยรอรุ่นหุ่นเนาะหุ่นให้มักแตงหมดอันนี้โอ้หุ่นแม่นหมดเลย <coughs> อยากเห็นอันตอนที่มันเป็นผลเป็นผลเป็นผลเป็นมากนะพี่น้องเนาะไปเลาะกินอยู่กลางไห้สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ <laughs> พาเขาเจ้านั่งกินอยู่กลางไห้เลยพุ่นน่ะแตงหมดเลยอันนี้นะ <coughs> ปีหน้าก็จะบ่ได้ยากนำการซอกเสื้อซอกแนวมันเนาะ เห็นบ่ท่านผู้ชมงามเนาะถือว่าพื้นที่เนี่ยบ่ปะว่างเลยมีทุกอย่างเลยเนาะที่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮามันได้กินมากินพ้นเนาะพี่น้องเนาะสวยต้องสวยจังซี่แหละพี่น้องบ่แม่นสวยแต่อยากได้คลิปเนาะมีบางซองนี่พุ่นไปกาผักบงไปกาอยู่ในป่าพุ่นไปปลูกเผือกไปปลูกอยู่ขุดลองพุ่นมันสิได้กินบ่าวบุญนำไปเบิ่งเมื่อวานนี่โอ้อยู่ขุดลองเน่าหมดเผือกผักบงแต่อยู่ป่าหุ่นสิไปขึ้นเนาะมันบ่รับแสงแดดอีหยังต่างๆไปบ่มอยู่ในป่าหุ่นแบบนั้นฮะอันนี้โอเคแล้วเนาะได้รับแสงแดดได้รับอ่าสารอาหารถือว่าสมบูรณ์แบบเนาะเอาก็ถือว่าท่านผู้ชมเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการรีวิวให้เบิ่งอ่าเกี่ยวกับของปลูกของฟังของซาวลีและก็บ่าวนูนเนาะแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้บ่าวบุญนำก็จะอ่าขอจบกันเพียงเท่านี้เนาะแล้วก็เบิ่งการเปลี่ยนแปลงของเขาเจ้าไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยแล้วบ่าวบุญนำก็จะติดตามไปแนวนี้ไปตลอดไปเนาะจะบ่ปะบ่ทิ่มพี่น้องพอตัวเรื่องจนที่ฮอดซ้ำใดบ่าวบุญนำก็จะบ่ทิ่มเนาะเพราะว่าบ่าวบุญนำเป็นคนริเริ่มเป็นคนที่ระดมเขาเจ้ามาถึงสิเป็นตายหายดีจังใดก็สิบ่ปะบ่ทิ่มเขาเจ้าสิเบิ่งสิแยงเขาเจ้าซ้ำกับครอบครัวลูกหลานเดียวกันพี่น้องเอ้ยสิแหละเนาะการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเห็นมาเห็นมาแล้วเนาะฮะพี่น้องเอ้ยแล้วพบกันในคลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดี.